ร้านทับทิมกรอบแม่ดวงพรวงเวียนใหญ่ค่ะ ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่สมัยคุณแม่นะคะ ของอิมนี่เป็นรุ่นที่สองก็เปิดมาประมาณ สี่สิบหก ปีแล้วอะค่ะ ก็ตั้งแต่แรก ๆเลยค่ะ เป็นร้านแรกในวงเวียนใหญ่เลยอะค่ะ ก็คือสูตรนี้คุณแม่ก็ได้มาจากทางคุณยายนะคะ สอนมาอีกทีหนึ่งทับทิมกรอบของเรานะคะ จะสีสันเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่น ก็คือของเราเนี่ยจะออกสีแดงแดงอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าจุดประสงค์คือเราต้องการให้ทับทิมของเราเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเม็ดทับทิมจริงๆอะค่ะ ก็จะด้วยขนาดที่จะไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็จะไม่เล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีสันอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันคล้ายกับผลทับทิมจริงๆ แป้งเราจะไม่หนานะคะ แป้งบางค่ะ ทานไปแล้วมันก็จะได้ความกรุบกรอบของแห้วค่ะ ก็คือทับทิมกรอบของเรานะคะ สูตรของเราจะมีเครื่องสามอย่างนะคะ ก็คือจะมีตัวทับทิมกรอบนะคะ มีมะพร้าวแก้วหรือว่ามะพร้าวกะทินะคะ แล้วก็จะมีแห้วค่ะ ซึ่งมะพร้าวของเราเนี่ย ก็คือเราจะมีสูตรในการที่จะมาเชื่อมมามาทำมะพร้าวอะค่ะ ให้มันมีความหอม มีความหนึบ ของของตัวมะพร้าวอะค่ะ แล้วก็แห้วเนี่ยเราจะใช้เป็นแห้วหัวแก่ แห้วลูกใหญ่ เวลาทานแล้วมันจะกรอบค่ะ คือกะทิของเราเนี่ยเป็นหัวกะทินะคะ เป็นกะทิสด แล้วของเราเนี่ยเวลาทานแล้วเนี่ยมันจะมีความหอม แล้วก็หวานมันของตัวเนื้อเอ่อตัวมะพร้าวที่เอามามาใช้ขูดมามาคั้นน้ำอะค่ะ พอทานรวมกับทับทิมมะพร้าวแห้วแล้วก็น้ำเชื่อมของเราแล้วที่มีความเข้มข้น แล้วมันก็จะได้เอ่อรสชาติที่แบบมันจะหอมหวานค่ะ แล้วก็ไม่ไม่หวานแหลมนะคะของเรา ใช่ก็คืออย่างว่าถ้ากลับบ้านนะคะ ไปทานข้างนอกเราจะใส่ถ้วยพลาสติกพร้อมทานนะคะ ลูกค้าก็สะดวกไปถึงก็ใส่น้ำแข็งใส่น้ำกะทิก็ทานได้เลยค่ะ เบื้องต้นจะเป็นไซส์ปกตินะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผสมสลิ่มอะค่ะ เป็นเป็นรวมมิตรทุกอย่างเลยก็จะ สี่สิบห้า แล้วก็จะมีเป็นไซส์ใหญ่อะค่ะ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งได้เลย คือว่าเราทำไปเรื่อยๆ เราจะทำไม่เยอะนะคะ พอหมดแล้วเราก็ทำมาใหม่อะไรเงี้ย เพื่อที่ว่ามันจะได้ของมันจะใหม่ตลอดอะค่ะ
ทับทิมกรอบมะพร้าวแก้วคือหนุบหนับมากทุกคน อร่อยมากค่ะ ดีมากเลย อีกอันหนึ่ง สลิม อ่า อันนี้เป็นสลิมกับสมหวังแล้วก็ทับทิมกรอบนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
ก็ขอฝากร้านทับทิมกรอบแม่ดวงพรนะคะ หรือว่าที่ลูกค้าเนี่ยจะรู้จักกันในชื่อร้านทับทิมกรอบวงเวียนใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนลาดย่าปากซอยลาดย่าสองนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมานะคะ สามารถสั่งทาง Delivery ได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Grab ไลน์ แมน Robinhood Shopee Food Food Panda นะคะ สามารถสั่งได้ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง หก หก ห้า หก สาม ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เปรี้ยวปากรีวิว